สวัสดีพี่น้องตื่นเช้ามาพบกับรายการ Coffee Time with Bread หรือหรือจิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังของท่านฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายร่างกายที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอีกหนึ่งวัน ทีละก้าวทีละก้าวด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่เป็น ฤทธานุภาพสำหรับหนุนใจและนำท่าน เช้าวันนี้เราพบกับสดุดีบทที่หกสิบสามข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ด แต่บรรดาผู้มุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์จะลงไปในที่ลึกแห่งแผ่นดินโลก เขาทั้งหลายจะล้มลงด้วยดาบพวกเขาจะเป็นเหยื่อของสุนัขจิ้งจอก แต่พระราชาจะทรงยินดีในพระเจ้าทุกคนที่สาทุกคนที่สาบานโดยอ้างพระเจ้าจะสรรเสริญพระองค์เพราะปากของคนพูดมุสาจะถูกปิด อาเมน เช้าวันนี้เราดูสงครามฝ่ายวิญญาณ ชีวิตของคริสตชนเรามีแต่สงครามฝ่ายวิญญาณและทุกวันนี้พี่น้องกับข้าพเจ้าต้องเผชิญสงครามฝ่ายวิญญาณทุกๆวัน เมื่อไหร่เราพลั้งพลาดเมื่อไหร่เราพลั้งเผลอเมื่อไหร่เราทำช่องว่างให้กับมารมันจะเข้าแทรกแซง มันจะทำร้ายทำลายเราแน่นอนเช้าวันนี้พี่น้องที่รักดาวิดได้ย้ำเตือนเราแล้วว่า เราควรหวยหาการสถิตอยู่ของพระเจ้า ถ้าอยากจะชนะมีชัยชนะเหนือมาเหนือสงครามนั้นต้องหวยหา การสถิตอยู่ของพระเจ้าดังที่ดาวิดได้กระทำแต่เช้าวันนี้ได้เตือนเราว่าเราต้องหวยหาการสถิตอยู่ของพระเจ้า และให้เราทั้งหลายต้องใคร่ครวญถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์ในอดีตนั่นคือพระสัญญาของพระองค์ พระคัมภีร์ตอนนี้ให้เหตุผลอีกประการหนึ่งที่พระเจ้าควรเป็นศูนย์กลางในชีวิตของท่านทั้งหลายและข้าพเจ้า ทุกๆวันที่เราก้าวไปนั้นให้พระเยซูคริสต์ให้พระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ตัวท่านเอง ดาวิดไม่ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารเพื่อพักสงบฝ่ายวิญญาณแต่เพราะดาวิดกำลังทำสงครามกับคนที่ต้องการสังหารเขาสเปอร์เจียนชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่ใหญ่กว่าซึ่งเราเผชิญอยู่นั่นก็คือมารเป็นตัวทำลาย และพงพันธุ์ของมันก็โลภที่จะทำสิ่งเลวร้ายอย่างเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวิดหรือเราเองก็ไม่สามารถมีชัยเหนือศัตรูที่มีพลังเช่นนี้ได้พลังเช่นมารได้พี่น้องที่รักแล้วเราจะมีความหวังอะไรถ้าเราจัดการกับปัญหาเองเราจะตอบสนองด้วยวิธีที่สะท้อนให้เห็นถึงนิสัยบาปของเรา อย่างไรก็ตามเมื่อพระเยซูทรงเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราเราจะหันมาหาพระองค์และพึ่งพาพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเราแสวงหาพระองค์และความจริงของพระองค์ขอทรงปลดปล่อยเราจากสิ่งชั่วร้ายและการให้ร้ายและขอทรงสำแดงพระองค์แก่เราเพื่อเห็นแก่พระเยซูคริสต์ เอเมนพี่น้องที่รักเช้าวันนี้ขอพี่น้อง แสวงหาและหวยหาในการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า และทุกย่างก้าวของพี่น้องนั้นตลอดทั้งวันขอพึ่งพาพระองค์ พึ่งพาฤทธานุภาพของพระองค์ เพื่อเราจะมีชัยชนะ ที่พระองค์จะทรงหยิบยื่นให้เรา ในตลอดทั้งวันนี้ ข้อคิดของเราขณะที่ดาวิดแสวงหาพระเจ้าด้วยใจร้อนรน มีคนอื่นๆที่แสวงหาโลหิตของดาวิดอย่างแข็งขัน ขอชีวิตของเราที่จะชโลมด้วยพระโลหิตของพระเจ้าและแสวงหา องค์พระผู้เป็นเจ้าการทรงสถิตอยู่ตลอดทั้งวันนี้แล้วพี่น้องพบชัยชนะแน่นอนอาเมน